ตามความเชื่อโบราณ การจุดธูปสามสิบหกดอก ทำเพื่อขอขมากรรม ขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และองค์เทพเทวา เจ้ากรรมนายเวร ทั้งในอดีตและปัจจุบัน สิ่งใดที่เคยล่วงเกินมาทุกภพทุกชาติของเรา โดยไม่รู้หรือไม่ตั้งใจ ช่วยให้ชีวิตไม่ติดขัดราบรื่น เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ว่ากันว่าคนเรานั้นเกิดมาหลายภพหลายชาติ จึงอาจมีเจ้ากรรมนายเวรที่แตกต่างกันอยู่ เคล็ดลับเสริมดวงตามความเชื่อโบราณที่บอกต่อกันมาว่า อาจจะช่วยได้ นั่นคือการจุดธูปสามสิบหกดอกกลางแจ้ง เพื่อขอขมากรรม ขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และองค์เทพเทวา เจ้ากรรมนายเวรทั้งในอดีตและปัจจุบัน สิ่งใดที่เคยล่วงเกินมา ทุกภพทุกชาติของเรา โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว หรือไม่ตั้งใจ หรือที่เคยกล่าวคำสาบทสาบาน บนบานศาลกล่าวใดๆ ที่มองไม่เห็นและจำไม่ได้ เพื่อให้เขาเหล่านั้น อโหสิกรรมให้แก่เรา ช่วยให้ชีวิตไม่ติดขัด ราบรื่น เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า วิธีจุดธูปสามสิบหกดอกกลางแจ้งขอขมากรรม ขั้นตอนการจุดธูปสามสิบหกดอก ไม่จำเป็นต้องจุดที่วัด แต่ทำในสถานที่ใดก็ได้ ที่เหมาะสมและไม่รบกวนคนรอบข้าง ตัวอย่างเช่น สนามหน้าบ้านเรา ด้านหน้าของตึก โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทำก่อนเวลา สิบสองนาฬิกา หรือเที่ยงวัน โดยจะจุดธูปสามสิบหกดอก ปักกลางแจ้ง ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรที่เคยสาบทสาบาน บนบานศาลกล่าว ปลดหนี้กรรมให้น้อยลง พร้อมบทสวดมนต์ขอขมา ให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข บทสวดขอขมากรรมจุดธูปสามสิบหกดอก ก่อนอื่นก็ให้ท่องนะโมสามจบและว่าตาม ตั้งจิตอธิษฐาน อัญเชิญ ครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติ และเทพเทวาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ ใน สิบเก้า ชั้นฟ้า สิบหก พรหมา สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ด ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมา ในอดีต ให้มารับรู้รับฟัง การขอขมา และขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกัน ในอดีตและปัจจุบัน ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลของตน ขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวร ต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาบาน คำสาปใดอันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป และด้วยอานุภาพ พระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทาง และแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้า พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ